ครับกลุ่มเกษตรปลอดสารพิษครับบ้านหนองมุมครับก็ตั้งขึ้นในห้วงโควิด สิบเก้า ครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับในห้วงนั้นครับราษฎรในหมู่บ้านหรือว่าอำเภอปากคาดเราถูกล็อกดาวน์ครับบ่มีที่ทำมาหากินครับ ก็เลยได้รับความแนะนำจากคุณแม่แจ่มผู้เพิ่นเป็นครูเกษียณครับแล้วเพิ่นก็เป็น หัวหน้าศูนย์สปก.ตำบลปากคาดครับมา ให้คำแนะนำว่าทำสวน ผักปลอดสารพิษเพื่อปลูกผักกินใบ กินเองและก็ขายพร้อมครับครับก็เลยคิดเห็นแต่เกาะหนองมุมที่ว่างเปล่าประโยชน์ครับในจำนวนแปดไร่
การพัฒนากลุ่ม เราก็เริ่มที่การ เข้ามา ขอความอนุเคราะห์จากหน่วยงานต่างๆเข้ามาอบรมให้ความรู้ อย่างกรมนก็ให้ความรู้เรื่องการเข้ากลุ่มการปฏิบัติงานการทำงานร่วมกัน มาเกษตรอำเภอก็มาดูแลเรื่องพืช เรื่องพืชตามฤดูกาล มาพัฒนาเรื่องปลูกพืชตามฤดูกาล ที่กลุ่มพัฒนาที่ดินก็มาดูแลเรื่องการปรับปรุงดิน ให้อยู่ในสภาพที่เหมาะสม หน่วยงานที่เข้ามาช่วยอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือสวพ หนองคายเข้ามาดูแลเรื่องศัตรูพืช ก็เข้ามาปล่อย มวลพิฆาตเข้ามาดูแลเรื่อง ปรับปรุงดิน แล้วสุดท้ายก็คือ ที่เข้ามาช่วยพัฒนาให้ความอนุเคราะห์ก็คือเทศบาลมาให้ความรู้ ก็มามาให้ถังน้ำ
ครับก็ก็ผมเองก็ นายทวินปุถพรมครับรองนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลปากคาดครับ ทางเทศบาลของเราทางฝ่ายบริหารก็ได้ มองเห็นตระหนักเห็นทางความ <coughs> สำคัญเกี่ยวกับประโยชน์ของพี่น้องประชาชนที่จะได้รับ ก็เลย อยากมีการสนับสนุนให้ ส่งเสริม ในลักษณะ ทำกิจกรรม ปลูกผักนี่ว่า ส่วนที่ เขาขาดแคลนอะไร เดือดร้อนในทางที่จะประกอบอาชีพเกี่ยวกับ อะไรก็ทางเทศบาลของเราก็ให้การสนับสนุนไป
ค่ะอยู่ในสวนผักหนองมุมเฮานี่ก็มีปลูก แตงปลูกถั่วปลูกบักเขือปลูกพริก ปลูกข่าปลูกตะไคร้ ปลูกบวบแล้วก็มีกล้วยแน่ค่ะผักขาแน่พอได้กินในชุมชนในสวนของเฮาค่ะก็ดีนี่คือผักในสวนของเฮานี่คือปลอดสารค่ะอยู่ในสวนนี่สิเน้นคือเน้นใส่ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยนี่ก็เฮ็ดเองค่ะหมักเองเอาเศษไม้ เศษไม้เศษพืชเศษผักที่เน่าที่เสียแล้วก็มาหมักพวกเฟืองจั่งซี้แกบจั่งซี้มูลขี้งัวขี้ควายนี่ก็มาหมักหมักแล้วก็ใส่เองค่ะ
ครับคณะผู้บริหารเทศบาลปากคาดท่านนายกพิรมยนต์พันธ์ ท่านก็ให้ความสำคัญกับ กลุ่มประกอบอาชีพต่างๆนะครับ แต่ช่วงนี้ก็มาเน้นหนักที่ กลุ่มอาชีพปลูกผักปลอดสารพิษนะครับ ซึ่งก็ทำอยู่ที่หนองมุมของเราซึ่งก็ได้รับการร่วมมือจากชาวบ้านที่มีเจตนาที่จะมาปลูกผักปลอดสารพิษจำหน่าย นะครับ วิถีชีวิต ที่รักในการเกษตร ที่เทศบาลตำบลปากคาด มีความมุ่งมั่นที่จะทำให้ประชาชน ได้มีอาชีพที่ดีแล้วก็ มีรายได้เพิ่มขึ้น ซึ่งก็ ขอขอบคุณหน่วยงานและทุกท่านที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับ